เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วถามว่าทำไมเรื่องมันเกิดตั้งปีที่แล้วทำไมเพิ่งมาเล่านั่นเป็นเพราะว่าผมยังหาโอกาสมาเล่าไม่ได้นั่นเองเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยาวมากๆเลยเว้ยเลยต้องใช้เวลาเตรียมการบวกกับผมติดงานมหาลัยด้วยก็เลยไม่มีเวลาเลยเว้ยเพิ่งมาว่างตอนนี้เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่มหากาพย์ อะไรวะผมตั้งชื่อรายการว่าอะไรนะมหากาพย์โดนตอกกลางงาน VTuber Disclaimer ไปก่อนนะว่าตอกไอ้ที่นี้ฮะไม่ใช่ความหมายแบบนั้นนะครับผมคือเรื่องเนี่ยผมยังจำได้เลยเว้ยว่าเหตุการณ์อย่างแรกเนี่ยมันเริ่มต้นตอนเมื่อผมกำลังจะกลับจากฝึกงานเมื่อปีที่แล้วเว้ยผมก็นั่งรถเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนมันไปส่งอยู่ที่แบบสถานีรถไฟใช่ไหมอยู่ดีเนี่ยมีคนทัก inbox แฟนเพจมาที่เพจของผมเว้ยโดยทักมาประมาณว่าสวัสดีค่ะอยากเชิญน้องว่านเนี่ยไปออกอีเวนต์ค่ะผมก็แบบ ออกอีเวนต์เนี่ยนะผมเนี่ยนะ VTuber เนี่ยนะคือผมเนี่ยไม่เคยเห็นงานสปอนในรูปแบบ VTuber มาก่อนแบบประมาณว่าแบบจ้างไปออกอีเวนต์อะไรแบบนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความ bias ในใจว่าแบบไอ้นี่มันเข้าใจความว่า VTuber ป่ะเนี่ยว่าแบบ VTuber เนี่ยมันเปิดหน้าไม่ได้ผมก็เลยลองถามลองเชิงไปว่าเป็นงานออกอีเวนต์แบบไหนเหรอครับออฟไลน์หรือออนไลน์หรืออะไรยังไงเหรอครับซึ่งเขาก็ตอบมาว่าอ๋อเป็นแบบออนไลน์เนี่ยแหละค่ะก็คือเอาแบบโมเดลเนี่ยไปออกแบบในงานอะไรอย่างนี้ก็เลยอ๋อ แต่ผมติดปัญหาอย่างหนึ่งคือด้วยความที่มันเป็นงานอีเวนต์เว้ยในบรรดางานสปอนเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเมื่อเทียบกับงานอื่นๆและผมไม่เคยแบบไปออกอีเวนต์มาก่อนเลยเว้ยผมก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการที่ไปหาคนมาเป็นผู้จัดการผมช่วยประสานงานหรือแบบช่วยคุยงานอะไรอย่างนี้ผมก็เลยได้พี่ดำมาช่วยนั่นเองนะครับผมก็เลยให้พี่ดำเนี่ยแหละช่วยดีลงานดีลราคาแล้วก็สอบถามว่ามันเป็นงานประเภทอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยได้ความมาว่างานนี้มีชื่อว่า Raid World Challenge เอาจริงๆอ่ะผมว่าหลายคนน่าจะงงเว้ยว่ามันคืองานอะไรเพราะผมก็งงพี่ดำก็งงงานอะไรวะไม่คุ้นเลยเว้ยลองไป search แบบลอง search search เบื้องต้นดูในแบบพวก Facebook Google อะไรอย่างงี้ก็ไม่เจอเลยเว้ยว่ามันคืองานประเภทอะไรใช้เวลาศึกษาอยู่สักพักก็เลยมารู้ว่าเหมือน Raid World Challenge เนี่ยมันจะเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับพวก e-sport ของฝั่งญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เขาให้เหตุผลว่าที่มาจ้างผมคือเขาจะมาจัดงานนั้นอ่ะในไทยเป็นครั้งแรกก็คือแบบเจ้าภาพเป็นญี่ปุ่นแหละทีนี้พอคุยงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็จะมาอยู่ในส่วนของการบีบงานซึ่งของผมเนี่ยจะทำอยู่สองอย่างใหญ่ๆคือส่วนของ meeting และส่วนของการเล่นเกมในงานนะครับผมไอ้ meeting เนี่ยก็คือเหมือน meeting ของ VTuber ทั่วไปก็คือแบบให้คนดูเนี่ยสามารถแบบเข้ามาในตู้แล้วมาพูดคุยกับเราได้แบบนาทีละครั้งอะไรอย่างนี้แล้วก็งานเล่นเกมก็คือแบบมันจะเป็นเวทีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้แบบคนดูทุกคนเนี่ยมานั่งดูผมเล่นเกมกับฝั่งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไอ้ส่วนของ meeting น่ะมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกเว้ยมันก็คือเหมือนคุยกับคนใน Discord อะไรครับผมอันนั้นนะผมจะขอข้ามไปเลยละกันแต่ส่วนที่จะเป็นปัญหาที่สุดคือเล่นเกมเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยมันจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนฝั่งญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะมีการสัมภาษณ์เลยเว้ยว่าน้องว่านเนี่ยทำอะไรได้บ้างเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งบีมาให้พี่ดำแล้วพี่ดำก็มามาถามผมอีกทีนึงอ่ะว่าน มึงพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเออผมพูดได้ครับผมมึงพูดได้ใช่ไหมได้ได้ได้สิพี่อ่ะไหนแนะนำตัวดิ Hello welcome have room have condom fuck my lick my โอเคโอเคมึงพูดไม่ได้ คำถามต่อไปก็คืออ่าว่ามึงเคยเล่นเกมอะไรแล้วเล่นเกมอะไรได้บ้างผมก็เลยตอบไปว่าอ๋อผมเล่น Roblox ครับ เอ่อว่านเคยเล่นเกมฟุตบอลไหมเออไม่เคยครับผมคือผมเห็นพ่อเล่นเตะบอลอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้กติกาอะไรครับฟีฟ่าก็ไม่ได้ชอบเล่นด้วยเคยเล่นเกมแนวต่อสู้ไหมแบบพวก Tekken Street Fighter เนี่ยเออไม่เคยนะครับผมไม่เคยเพราะว่าผมไม่ชอบแนวแนวชกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคดูมันจะไปยากแล้วแหละซึ่งที่ถามมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อเอาไปใช้ในในการจัดงานเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าที่ถามเรื่องการเล่นเกมแล้วก็เรื่องภาษาเนี่ยเพราะว่าบางทีมันจะต้องมีการแบบอาจจะต้องปฏิสัมพันธ์กับทางฝั่งนั้นอะไรอย่างนี้ครับตอนอยู่หลังบ้านแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าให้จำส่วนที่สัมภาษณ์เอาไว้ให้ดีนะเพราะมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเว้ยต่อไปที่ผมจะต้องทำก่อนที่จะถึงวันงานก็คือการซ้อมเล่นเกม อย่างที่ผมบอกไปไว้ว่าเกมที่ผมเล่นส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ก็แบบเกมอินดี้เกมเล็กๆเกม Roblox อะไรอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเกมที่ผมจะต้องไปเล่นในงานจริงๆเนี่ยเลยจะต้องมีการซักซ้อมแล้วผมก็จะต้องมานั่งซ้อมอะไรอย่างนี้ครับผมและบีบเกมที่ผมจะต้องเล่นมีอยู่สามเกมดังนี้เกมที่ผมจะเล่นเกมแรกเนี่ยคือเกมต่อสู้ซึ่งเกมต่อสู้ที่ผมเคยเล่นครั้งสุดท้ายคือในเขาเรียกว่าอะไรวะชื่ออะไรวะ พี เอส Vita ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมผมจำไม่ได้อะมันเป็นเครื่องเกม PlayStation อันเล็กๆที่มันพกพกมืออะอันนั้นอะมันจะมีเกม Kamen Rider เว้ยที่เป็นเกมต่อสู้อะอันนั้นคือเกมต่อสู้เกมสุดท้ายที่ผมเล่นซึ่งมันก็คือเมื่อสิบปีที่แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จะเป็นส่วนที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเว้ยแต่พี่ดำก็บอกว่าเอ้ยว่าไม่ต้องห่วงเว้ยเพราะว่าไอ้ Street Fighter หกเนี่ยภาคนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรการปรับปรุงระบบการเล่นใหม่ให้เล่นได้ง่ายขึ้นก็คือไม่จำเป็นมาต้องกด combo อะไรอย่างนี้ไงมันจะว่ายังไงดีอะมีคีย์ลัดอะกดคีย์ลัดปุ๊บได้ท่าไม้ตายอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่ยากหรอกผมก็อ่าโอเคอุ่นใจไปก็คงจะเป็นเกมแบบชกชกชกอะไรอย่างงี้มั้งมันก็คงไม่ได้มีอะไรซับซ้อนละมั้งจนมาเล่นจริงๆก็คือตอนซ้อมจริงๆนั่นแหละผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมได้รับบีบเกมแล้วก็ซ้อมจนถึงวันเล่นจริงเนี่ยผมไม่เคยชนะใครในเกมนั้นได้เลยแบบไม่เคยชนะเลยอ่ะอาจจะมีแบบน็อกเอาท์ได้แต่สุดท้ายก็จะแพ้แต้มอะไรอย่างนี้เนี่ยโหเกมนั้นแบบคนเล่นมันเถื่อนมากอ่ะแบบผมสู้ไม่ได้เลยเว้ยคือแบบทุ่มโดนบล็อกโดนตีแบบโดนปล่อยไม้ตายแบบคือแบบสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะผมไม่สามารถเล่นแบบไต่แรงได้เลยเว้ยเพราะว่าแบบสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยผมอยากจะบอกว่าความเลือดเย็นของเกมตัวนี้เนี่ยเมื่อผมแพ้ใช่ไหมคนเล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เล่นต่อนะออกทันทีเลยเว้ยแบบเออเออเนอะเอาปุ๊บออกปั๊บแบบปล่อยให้ผมแบบนอนแอ่งแมงแบบ
สวัสดีครับ
<laughs> เศร้าจัดเลยคือยังไงอะแบบเขาสมเพชในตัวผมขนาดนั้นเลยแบบชนะได้แบบง่ายๆน่าเบื่อจังเลยเลยออกอะไรอย่างงี้เหรอวะ
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็เกมที่สองที่ผมจะเล่นเนี่ยมันคือเกม เอฟ พี เอส เอ้ยไม่ใช่ เอฟ พี เอส ดิเป็นเกม Third Person Shooting เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะเป็นเกม Shooting แล้วก็จะมีพวก Movement มีการปล่อย skill อะไรอย่างเงี้ยครับทีแรกเนี่ยที่ผมเล่นน่ะผมอยากจะบอกว่าโคตรเวียนหัวด้วยความที่มันเป็นเกมที่ movement มันสูงอะแบบมีบินมีพุ่งกระโจนมีการตีลังกามีนู่นมีนี่อะมันเลยทำให้แบบตอนเล่นแรกๆเนี่ยเวียนหัวมากเลยเว้ยแต่พอเล่นไปเล่นมา มันก็เล่นได้แหละก็คือถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันมันจะเริ่มชินสายตาเองเองแหละครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อเกมนี้พอเล่นได้อะเกมนี้อาจจะพอแบบได้ได้เล่นไม่น่าไม่ทุเรศทุลังบ้างแล้ววะแล้วก็เกมสุดท้ายเกมฟุตบอลใช่คือเกมฟุตบอลเลยเว้ยให้คนที่ไม่เคยเตะบอลมาก่อนอะมาเล่นเกมฟุตบอลเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่รู้เลยเว้ยว่าวิธีการเล่นฟุตบอลเป็นยังไงกติกาเป็นยังไงอะอย่างเดียวที่ผมรู้คือแมนยูแม่งกากผมยังจำได้เลยเว้ยว่าตอนเล่นเนี่ยคืองงงงมากๆเลยเว้ยคือผมเข้าใจแค่ว่าเกมฟุตบอลเนี่ยมันคือการเตะบอลให้เข้าประตูก็คือโกใช่ไหมแต่มันว่ายังไงดีอะเกมฟุตบอลเนี่ยมันก็จะมีแบบท่าในการจุกในการเตะแบบเตะลาบเตะฝูงเตะโค้งไฟโค้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เป็นเลยเว้ยไหนจะเรื่องท่าแย่งบอลอีกอะผมก็ทำไม่เป็นเว้ยผมก็ลองกดกดดูก็เลยแบบโอ้โอเคท่าแรกที่ผมกดได้คือท่าสไลด์เว้ยผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อนี่น่าจะเป็นท่าแย่งบอลละมั้งแล้วก็มีแบบเตะไกลอะไรอย่างเงี้ยเล่นเล่นไปไปมามากลายเป็นแบบตอนที่ผมจะต้องแย่งบอลใช่ไหมด้วยความที่ผมไม่รู้มันต้องกดอะไรนอกจากอีปุ่มสไลด์อะผมก็เลยใช้วิธีสไลด์ แบบตุ้มตุ้มแบบเตะเตะแบบนักแข่งฝั่งตรงข้ามแบบสไลด์กระเด็นเอื้อแบบล้มหน้าขมำบ้างขาหักบ้างอะไรเงี้ยได้ใบเหลืองรัวๆได้ใบแดงรัวๆจนแบบได้มาสี่ห้าใบมั้งอ่ะจนแบบโดนปรับแพ้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันโดนปรับแพ้เพราะอะไรอะนะแต่แบบเอาเป็นว่าได้ใบแดงเยอะมากเลยอะตอนเล่นครั้งแรกอะแล้วจริงๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย <laughs> ก็แพ้แบบนี้ตลอดเลยเว้ยคือถ้าไม่โดนแบบบอทเนี่ยมันเตะเข้าโกก็คือแพ้เพราะใบแดงได้ใบแดงเยอะเกินอะเออซึ่งเกมที่ผมจะต้องเล่นมันก็จะมีสามเกมประมาณนี้แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าอันนี้มันบรรลัยแล้วนะเว้ยผมอยากจะบอกว่ามันบรรลัยได้มากกว่านี้อีกเว้ยอ่าอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่างานอีเวนต์นี้เนี่ยผมจะต้องไปเล่นเกมกับ VTuber ฝั่งญี่ปุ่นแน่นอนครับว่าผมก็ต้องไปเตรียมทำการบ้านด้วยครับว่า V ฝั่งนั้นเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงบ้างผมก็ลองไป search ดูอ่ะคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอ่าคนนี้มาจากค่ายนี้คนนี้โอ้คนนี้นี่ดังในไทยอยู่เหมือนกันนะนี่แล้วก็คนนี้ก็เออคนนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนไทยเหมือนกันอ่าโอเคก็เลยลองไปดูในช่องเขาว่าเออคนนี้เนี่ยเขาเล่นเกมสไตล์อะไรหรือทำ Content อะไรใช่ไหมผมจำได้เลยเว้ยอ่ามีคนหนึ่งที่เป็นวีชายอย่างแรกที่ผมเปิดเข้าไปในช่องเขาแล้วผมเจอคือเขาซ้อม Street Fighter อ่าผมก็คิดว่าอ๋อเขาก็คงแบบซ้อมเพื่อวันแข่งจริงแหละมั้งก็ไม่ได้มีอะไรผมก็เลยลองกดเข้าไปดูแล้วผมก็ค้นพบว่าไอ้เกมที่เขาเล่นเกมต่อสู้อยู่เนี่ยเขา rank Platinum แล้วเขาซ้อมกด combo อยู่อุ้ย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 แล้วแบบแบบท่าเขามันแพรวๆมากเลยแบบ oh shit ดูทรงแล้วน่าจะ pro player เลยแหละคนที่สองกับคนที่สามเนี่ยเป็นวีหญิงเว้ยวีหญิงคนนึงเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกม Apex เก่งมากๆเท่าที่ผมไปดูก็คือแบบเล่นแพรวๆมากๆส่วนอีกคนนึงเนี่ยเล่นทั้ง Street Fighter และ Apex เก่งเพราะฉะนั้นทุกคนรู้ใช่ไหมครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้กูโดนกระทืบยับแน่ๆเลยก็เลยมารู้เนี่ยแหละว่าโอ้โห ฝั่งนั้นที่คัดคัดมาเนี่ยคือมีแต่แบบ VTuber ที่เขาเป็นแบบสายเกมเมอร์เลยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นเก่งมากๆเลยช่างมาเถอะคือเราถือว่าเราเราไปเล่นสนุกสนุกให้คนดูดูแล้วกันเนาะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับต่อไปก็จะเป็นการเตรียมการโปรโมทก็คือก่อนวันงานนะครับผมอ่ะผมก็ทำเต็มที่แหละซ้อมเต็มที่แหละจนกระทั่งมันถึงวันงานนั่นแหละเขาก็เรียกไป test ระบบโชว์โมเดลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ครับและก็สิ่งอย่างหนึ่งที่ผมต้องเตรียมการก็คือเตรียมการโปรโมทนั่นเองนี่เป็นงานออกอีเวนต์ครั้งแรกเลยเว้ยเพราะฉะนั้นผมตื่นเต้นมากๆผมเลยไปทำคลิปแบบโปรโมทแบบทุกทางเลยโพสต์ด้วยแชร์ด้วยทำคลิป short โปรโมทด้วยพูดในไลฟ์ด้วยอะไรอย่างนี้ครับเพื่อให้แบบอยากให้คนแบบมาเจอผมกันเยอะๆอะไรเงี้ยนี่จะเป็นครั้งแรกที่แบบผมไปออกอีเวนต์และอยากให้แบบใครที่อยากเจอผมเนี่ยมาเจอผมได้อย่างไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ผมพบก็คือผมเจอ feedback แบบแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยคือไม่ว่างไปครับอ่าไม่ว่างไปค่ะอยู่ต่างจังหวัดค่ะอะไรเงี้ยและที่หนักที่สุดที่ผมเจอคือไม่ไปคือใช่คือมีคนแบบมาเม้นแบบนี้จริงๆนะเว้ยคือไม่ไปกูกูไม่ไปอะอะไรอย่างเงี้ยเชื่อแบบใจเสียมากๆเลยนะเว้ยคือด้วยความที่มันเป็นงานที่ผมไปออกอีเวนต์ครั้งแรกอะผมก็อยากได้แบบคนดูแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยมาเยี่ยมที่งานมาให้กำลังใจผมหน่อยเพราะว่าคือแบบผมคิดในสถานการณ์ที่แบบเลวร้ายที่สุดคือไปออกอีเวนต์แล้วแบบไม่มีใครมามันจะรู้สึกแย่แค่ไหนอะคนอื่นก็แบบเฮ้แฟนคลับมาคิดถึงจังเลยเขากอดกอดกันแล้วผมนั่งอยู่บูธคนเดียวแบบ ผมผมกินแล้วผมจะร้องไห้อะเพราะฉะนั้นผมเลยกลัวอะไรแบบนี้มากๆเลยกลายเป็นพอแบบโดนคนดูปฏิเสธไปว่าแบบเอ้ยไม่มีใครว่างมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมเครียดแบบเออนอนไม่หลับเลยอะอะไรแบบตอนตอนคืนนั้นนะกว่าจะนอนหลับได้อะแต่คือผมเนี่ยไม่ได้โทษคนดูนะคือผมเข้าใจว่าคนดูหลายๆคนเขาก็อยู่ต่างจังหวัดนะใครมันจะถ่อแบบนั่งรถไฟชั้นสามเนี่ยมากรุงเทพเพื่อมาดูผมวะมันไม่มีหรอกเว้ย ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ยังไงเราก็ต้องไปต่อครับผมเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยต้องโฟกัสกับงานของผมต่อไปเมื่อถึงวันงานเนี่ยผมอ่ะผมก็ซื้อกับข้าวมาตุนไว้ในตู้เย็นเพราะว่าด้วยความที่ผมจะต้องอยู่ standby แบบแทบทั้งวันในในงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนเช้าเนี่ยก็คือเขาก็จะนัดมาเข้าเขาเรียกว่าระบบบูธคือ meeting อะไรมา test ระบบไมค์ test กล้องว่าได้ยินไหมระเบียบการทำงานนู่นนี่นั่นเป็นอะไรถ้าเกิดมีปัญหาทำยังไงอะไรอย่างนี้ก็มี staff เนี่ยมาดูแลมาตั้งเซตระบบเนี่ยมันก็ปกติดีเว้ยแต่มีคนหนึ่งที่เดินเข้ามาเนี่ยคือผมจำชื่อเขาไม่ได้นะแต่ว่าเหมือนเขาจะเป็นคนใหญ่คนโตที่จัดงานนี้แหละเป็นเป็นผู้หญิงที่มีอายุระดับหนึ่งอะครับผมเขาก็มาเข้ามาทักทายอ่าสวัสดีน้องว่านอ่าเป็นยังไงแล้วก็เออสอบถามว่าเออ VTuber นี่มันเป็นยังไงเออหรออะไรก็คือแบบ small talk แหละครับผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นคือตอนที่เขาถามคำถามผมว่าแล้วโมเดลของน้องว่านเนี่ยคือมันเป็นยังไงคอนเซปต์อะไรยังไงหรอด้วยความที่อ่าเขาถามมาผมก็ตอบไปตามปกติเนาะอ่าผมเป็น VTuber ที่มีสองเพศเนาะผมมีทั้งเพศชายเพศหญิงเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอันนี้โมเดลนี้นะโมเดลนี้นะครับเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรนะครับผมจนผมพูดจบผมก็กลับไปมองเขาเขาก็มองด้วยความนิ่งๆแล้วเขาก็พูดกับผมว่าทำไมว่านไม่ฟังพี่เลยอะ ฮะผมก็แบบงงเอ๊ะทำไมหรอก็เลยมารู้ว่าอยู่ๆเนี่ยเหมือนไมค์ทางนั้นน่ะมันดับไปด้วยเหตุผลบางประการเว้ยแล้วผมก็ไม่ได้ยินฝั่งนั้นพูดเนี่ยผมก็เล่าๆไปปกติอ่ะอันนี้อันนี้คือผมขออธิบายนะเว้ยผมไม่ได้ตั้งใจแบบว่าจะเสียมารยาทนะแต่ว่าผมไม่ได้ยินจริงๆคือผมพยายามจะอธิบายเขาแต่เหมือนเขาออกไปก่อนมั้งหรืออะไรนี่แหละก็เลยแบบปล่อยให้ผมแบบแบบหงอยอะแบบรู้สึกผิดเลยอะคือแบบผมขอโทษผมไม่ได้ยินใครแบบฮะไอเรียกผมเลยไงผมก็ตอบไปตามปกติอะอืมเปิดมาได้สวยเปิดมาแบบห่อเหี่ยวเลยแล้วพอ set up เสร็จใช่ไหมมันก็ถึงอ่าเวลาเปิดงานซึ่งอ่าในงานเนี่ยมันก็จะมีอย่างนู้นอย่างนี้ไปอะเนาะส่วนผมเนี่ยจะได้รอบในการ meeting ประมาณสายๆของวันนั้นพี่ดำก็เข้ามาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยปิดไมค์แล้วก็มานั่งดูผมพูดคุยกันไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกว่า moment ตรง meeting เนี่ยเป็น moment ที่ตึงที่สุดแล้วแบบผมผมตึงแบบตื่นเต้นมากๆเลยเว้ยพอเขาบอกว่าเปิดให้ meeting ได้แล้วนะคะอะไรเงี้ยแบบจะมีใครมาไหมว่าหรือแบบกูจะนั่งแบบนั่งเออแล้วก็แบบไม่มีใครมาเลยเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ปรากฏว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยมีคนเข้ามาใช่ใช่คือก็คือเป็นเป็นคนที่มาหาผมจริงๆเว้ยและผมยังจำได้เลยเว้ยว่ามีคนมาหาผมเนี่ยห้าคนเว้ยในในงาน meeting นะแต่ว่าถ้ามาแบบมางานเนี่ยผมอาจจะไม่เห็นหรือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมหาไม่เจอไม่หาไม่เจอจริงๆคนแรกที่เข้ามาคือแอดมินเว็บ VTube Thai Info ซึ่งไอ้เว็บนั้นมาปัจจุบันปิดไปแล้วครับผมคือเขามาหาผมเนี่ยเพราะว่าจะมาขอบคุณเรื่องที่ผม support เว็บของเขาแหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยชอบเว็บเขามากๆคือเขาทำแบบพวกระบบแล้วก็พวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยมันดีมากๆเลยคือมันเป็นเว็บ VTuber ที่ดีแบบดีที่สุดในไทยที่ผมเคยเจอมาแล้วเว้ยแล้วผมแบบโคตรชอบแบบผมจะอวยเขาตลอดเลยเว้ยเขาก็เลยมาขอบคุณก็เลยได้พูดคุยกันเนี่ยแหละเอ้ยดีใจที่ได้เจอกันอะไรอย่างนี้นะครับผมหลังจากนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าใครมาก่อนมาหลังนะแต่ว่าขอเล่าเล่าไปแล้วกันนะต่อมาก็คือ เอ็ม จี เอส อ่าไอ้หนู เอ็ม จี เอส มามาหาก็โอเคสวัสดีครับผมพูดคุยทักทายเย้เจอกันแล้วอะไรอย่างนี้ต่อไปก็คุณปายแน่นอนอ่ะคุณปายอ่ะเขาเขาเขาเป็นฟิล์มผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขามาอยู่แล้วเออยังไงเขาก็ต้องมาอยู่แล้วและคนที่สี่ก็คือแอดเฟมีนั่นเองนะครับผมก็มาหาผมเหมือนกันเพราะว่าบ้านเขาอยู่แถวๆที่จัดงานนั่นแหละก็เลยมาเยี่ยมเนี่ยแหละครับผมและคนที่ห้าที่คาดไม่ถึงที่สุดคือเปิดมาเนี่ยผมเหวอมากๆเป็นคนที่แบบเปิดประตูเข้ามาในห้องแล้วผมเหวอมากๆเลยเว้ยคือคุณไมค์ใช่คือแบบเปิดเข้ามาเนี่ยคุณไมค์เนี่ยเป็นผู้หญิงเว้ยแล้วแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบอายุใกล้เคียงกับผมเลยเว้ยผมก็แบบ เดี๋ยวนะช่องผมมีผู้หญิงดูด้วยเหรอไม่หมายถึงว่าแบบผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ดูอะเพราะว่าอ่าช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นผู้ชายดูไม่ก็แบบเป็นเด็กผู้หญิงดูอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแย่นิดนึงนะแต่ความคิดในหัวผมอย่างแรกที่ผมเห็นคุณไมค์คือเขาเข้าผิดบูธหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือทีแรกอะผมคิดอย่างนี้จริงๆเว้ยแต่ว่าคุยไปคุยมาก็เลยรู้ว่าอ๋อก็คืออ่ะเขารู้จักผมเหมือนกันก็เลยเข้ามาหาอ่าและแน่นอนครับมันว่ายังไงดีอะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโลกมากๆเลยเว้ยตอนที่คุยกับคุณไมค์อะคือแบบโลกแบบตื่นเต้นมากๆแบบเออยังไงดียังไงดีผมไม่รู้ไม่รู้จะคุยกับผู้หญิงยังไงแล้วก็แบบไม่รู้จะ service ยังไงดีก็คือแบบเขาอุตส่าห์แบบซื้อตั๋วมาแล้วแล้วแบบมันมีเวลาหนึ่งหนึ่งนาทีเนี่ยให้เขาทำอะไรดีผมแล้วอยู่ดีผมก็พูดประโยคนี้ขึ้นมาคืออ่ะกอดผมไหมครับคุณไมค์
พูดดีเอาไปสิบบาท ขอบคุณค่ะ
เอ่อ <laughs> จังหวะอย่างเงี้ยเลยหลังจากคุยเสร็จเนี่ยพี่ดำก็ทักมาทันทีเลยเว้ยว่าว่านมึงพูดอะไรไปเนี่ยครับแบบเนี้ยมันลามปามนะเว้ยนี่มันเข้าข่าย sexual harassment นะเว้ยผมก็เลยมานั่งคิดมันเออมันก็เป็นไปได้ว่ะไอ้เย่แล้วไงเออแล้วประเด็นคือดันแบบไปพูดแบบนั้นใส่ผู้หญิงอ่ะแล้วแบบเข้าใจไหมว่าแบบอ่าด้วยความที่วงการ VTuber เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย commu มันจะอยู่ใน Twitter ใช่ไหมแล้วก็ Twitter อ่ะมันคือแดนดราม่าผมแบบผมเครียดเลยชิบหายแล้วกูจะโดนทัวร์ลงหลังจากจบงานไหมวะแม่งเอ้ยแม่งโอ้โหแบบ moment ที่สิ้นหวังจัดอ่ะเข้าใจไหมว่าแบบผมเจอความเดือดฟวยความผิดหวังความล้มอะไรเงี้ยมาตลอดเลยเว้ยแล้วนี่คือแบบเป็นจุดที่แบบแย่ที่สุดเลยเว้ยโอ้โหถ้าตอนนั้นอ่ะผมไม่ดมยาดมนะคือแบบผมสลบคาห้องไปแล้วอะแต่ด้วยความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีคือคุณมายเนี่ยเขาฟื้นตัวกลับเข้ามาคุยกับผมอีกรอบหนึ่งก็เลยได้ปรับความเข้าใจกันก็คือผมก็เลยขอโทษไปว่าเออขอโทษเมื่อกี้ด้วยนะครับคือผมตื่นเต้นจริงๆก็เลยไม่รู้ว่าแบบจะพูดยังไงดีหรือจะ service ยังไงดีคุณมายเขาก็เลยบอกว่าอ้าไม่อ่าไม่ได้เป็นไรค่ะไม่ได้ถือสาไม่ได้อะไรหรอกค่ะจริงๆก็นี่แหละแค่ฟื้นตัวกลับมาคืออยากมาพูดคุยอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็โอเคถือว่าเคลียร์กันไปก็ขอบคุณมากนะครับผมเลยขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณไมค์ ให้อภัยกับ VTuber ที่ไม่ค่อยแตะยากคนนี้ด้วยนะครับหลังจากห้าคนนั้นก็ไม่มีใครมาอีกเลยเว้ยก็คือจนจบอ่า meeting ใช่ก็คือมีมากันแค่ห้าคนแหละถามว่ามันแย่ไหมผมว่ามันไม่ได้แย่เพราะว่าเวลาที่เหลือก็คือให้ผมได้นั่งแบบนั่งสงบสติคือผมเจอคนที่เข้ามาแค่ห้าคนเนี่ยผมรู้สึกเหมือนอยู่เป็นชั่วโมงอะทั้งๆที่แบบเขาเข้ามาแค่คนละนาทีเองนะเว้ยระหว่างนั้นเนี่ย VTuber ท่านอื่นๆเนี่ยก็ meeting กับแฟนคลับของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มากันเยอะอะฝั่งนั้นก็มากันเยอะแบบเยอะหลายเท่าเลยเยอะกว่าผมหลายเท่าตัวเลยอะหลังจากจบ meeting เนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงของการเล่นเกมจนถึงตอนเย็นก็คือเป็นช่วงท้ายๆอีเวนต์เลยครับผมช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่อ่า staff ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเข้ามาบีบเว้ยคือเขาบีบเป็นภาษาอังกฤษเราจะจัดอีเวนต์เราจะเริ่มอ่าอันนี้เป็นสคริปต์นะคะเอาไปอ่านดูนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็คนนี้ไปต่อคิวตรงนี้เข้าห้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง ใช่ผมไม่เข้าใจคือจริงๆเนี่ยมันเข้าใจแค่บางประโยคคือผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นคือผมจะเป็นคนที่ฟังได้แค่ทีละประโยคและจะใช้เวลาในการแปลค่อนข้างนานพอเขาพูดเป็นแบบ sentence ยาวๆอะไรเงี้ยผมก็แปลไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วรู้ไหมว่าผมใช้วิธีการแก้ปัญหายังไงผมใช้วิธีถามวีฝั่งไทยที่มาเล่นไอในทีมไทยนั่นแหละครับผมก็คืออ่าวีที่เขามา meeting กันก่อนหน้านี้อะไรครับทั้งสองคนนั่นแหละผมก็ทักไปว่าแบบอ่าขอโทษนะครับเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรหรอครับ เขาก็ค่อยๆแปลให้อ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะถามว่าเขาแปลให้ผมเยอะขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็จะมีแบบอ่าวีญี่ปุ่นมาคุยบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะมีล่ามมาช่วยแปลอะไรเงี้ยไอ้ผมก็เลยไม่ได้รบกวนวีท่านนั้นเยอะซึ่งดีแล้วพูดตรงๆว่าเกรงใจชิปปิ้งเลยผมขอโทษผมเพิ่งเข้าใจนี่แหละว่าแบบภาษาอังกฤษมันสำคัญแค่ไหนไม่ใช่ว่าผมไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนะเว้ยคือผมตั้งใจแล้วเว้ยแต่เข้าใจไหมว่าผมเป็นคนที่เวลาใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่รู้ทำไมนะเหมือนฝรั่งอะไม่อยากคุยกับผมเว้ยเขาไม่เข้าใจที่ผมพูดหรืออะไรยังไงไม่รู้อะผมก็เลยแบบไม่อยากใช้ภาษาอังกฤษนะผมก็เลยเป็นคนที่ไม่คล่องภาษาอังกฤษเลยเว้ยเพราะว่าใช้ไป คนก็ไม่คุยหรือคนฟังมาแล้วฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มตามคลิปที่ผมเคยเคยพูดไปแหละครับผมก็คือเป็นเกมต่อสู้เกมยิงปืนแล้วก็ไอเกมฟุตบอลนะครับผมซึ่งเกมต่อสู้ก็ตามที่ผมศึกษามาเลยครับผมก็คือแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยปรากฏว่าทั้งสามคนนั้นอะจากฝั่งนั้นอะเล่นเป็นหมดเลยเว้ยเล่นเก่งมากด้วยแบบ rank แบบสูงมากเลยเว้ยแล้วแบบผมอะแค่ rookie ด้วยกันเองอะผมยังชนะไม่ได้เลยเว้ยเพราะฉะนั้นอะไม่เหลือเออใช่ใช่ลืมอีกอย่างหนึ่งไปเว้ยไม่แน่ใจว่ามีใครสังเกตไหมว่าผมจะมี donate อันนึงที่มันจะเป็นสองวินาทีใช่ไหมไอ้สองวินาทีเนี่ยมันคือที่มาจากตอนที่ผมเล่นไอ้เกมนี้เนี่ยแหละมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเหมือนทางอ่าจอมอนิเตอร์ที่มันฉายการแข่งขันในงานเนี่ยมันค้างหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่ผมกำลังแข่งกับฝั่งนั้นเนี่ยมันค้างไปเว้ยมันค้างไปนานมากเลยเว้ยจนมันกลับมา run ตามปกตินั่นแหละครับผมแต่สิ่งที่คนดูในงานเห็นคือมันเหมือนเป็นเทปวิดีโอที่มันเร่ง speed นะครับผมเร่ง speed สองวินาทีส่วนนี้เนี่ยขอเสริมเพิ่มเติมนะครับคือในช่วงสองวินาทีที่มัน skip ไปเนี่ยมันจะเป็นช็อตที่ผมโดนฝั่งนั้นเนี่ยจับทุ่มแบบทุ่มรัวๆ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 จนผมตายแบบผมสู้อะไรไม่ได้เลยเว้ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าน้องว่านโดนตอกเลยครับผมก็คือโดนตอกลงดินอ่ะแบบตอกเสาเข็มเลยอ่ะประมาณนี้ครับ
โอ้ย <laughs> いいなぁ。感情がこもってる、攻撃に。
นั่นแหละครับผมก็คือโดนโดนยำสเละเลยครับผมส่วนเกมที่สองคือเกม shooting เนี่ยอันนี้เนี่ยอ่าก็เหมือนกันก็คือมันแพ้อยู่แล้วแหละก็คือฝั่งนั้นมันเป็น pro player Apex อยู่สองคนเนาะแล้วด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกมแนว movement โหดๆแล้วก็มี skill อะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆ Apex แหละเพราะฉะนั้นยังไงมันอ่าฝั่งนั้นได้เปรียบอยู่แล้วอันนี้ก็เลยแพ้แต่ว่าเป็นการแพ้ที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคคือมันเป็นแพ้ที่ผมรู้สึกว่ามันสมศักดิ์ศรีอยู่ก็คือผมสู้ได้บ้างอยู่อะครับผมอืมตามนั้นแหละแต่ว่าด้วยความที่ฝั่งนั้นมันยิงคมกว่าก็ต้องยอมรับกันไปแหละและเกมสุดท้ายเกมฟุตบอลเกมนี้เนี่ยผมใช้เวลาในการศึกษากติกาและวิธีการเล่นนานมากจนแบบโอ้มันจะมีท่านี้ท่านี้นะท่านี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเกมนี้เนี่ยอ่ะน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายแล้วแหละผมน่าจะสู้เกมนี้ได้อยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในงานคืออยู่ดีๆเขาแจ้งกติกามาว่าวิธีการเล่นคือหนึ่งทีมเนี่ยจะมีคนคุมนักฟุตบอลเนี่ยสามคนเว้ยซึ่งตอนที่ผมซ้อมเนี่ยผมซ้อมเป็น single player เว้ยไปไม่เป็นดิก็คือแบบเอากลายเป็นว่าไม่รู้ว่าจะคุยกับทีมยังไงอะครับคือคืออะไรวะแบบเล่นยังไงวะเออคุมไงวะเนี่ยก็คือแบบเป๋อเลยอะคือแบบเอางี้แล้วกันว่าแบบที่ซ้อมมาเนี่ยคือล้มแบบเละเลยอะแต่สิ่งที่ผมมาค้นพบคือฝั่งนั้นก็เล่นไม่เป็น เอาก็คือฝั่งนั้นก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะแล้วแล้วที่ตลกที่สุดเลยเว้ยคือ วิธีการแย่งบอลฝั่งนั้นเนี่ยแย่งบอลแบบผมเลยเว้ยคือสไลด์เตะตัดขาหัวคว่ำได้ใบแดงกันละนะเอาอ่ะสรุปก็คือจบผลมาเนี่ยก็คือเสมอเพราะไม่มีใครเตะเข้าเลยเว้ยแต่คนที่ได้ใบแดงเยอะที่สุดคือฝั่งนั้นน่ะไอเราก็นั่งเครียดตั้งนานว่าแบบอุ้ยเล่นไม่เป็นไม่เป็นรู้ไม่รู้ว่าเล่นยังไงดีอะไรอย่างนี้เนี่ยโหรู้งี้เนี่ยผมไปแบบเล่นโง่ๆดีกว่าไปนั่งเตะเตะ กันเล่นต่อยกันเล่นดีกว่าน่าจะมันอ่ะโอ้คือคือทีแรกเนี่ยผมแบบไปนั่งซ้อมไปนั่งศึกษากติกามาเพราะผมกลัวว่าแบบถ้าไปเล่นจริงแล้วแบบเล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าแบบจะโดนฝั่งนั้นมองไม่ดีหรือหรือแบบโดนคนดูที่แบบชอบฟุตบอลเนี่ยมองไม่ดีว่าเฮ้ยทำไมเล่นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยผมจะกลัวโดนดราม่าเรื่องนี้มากถ้าผมรู้ว่าฝั่งนั้นก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันรู้เงี้ยผมโยโร่แล้วแบบผมกระโดดเตะแล้ว <laughs> จริง ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จบที่ฝั่งนั้นก็ชนะไปสามแต้มผมทีมผมก็ได้หนึ่งแต้มก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็ถือว่ามาเล่นกันขำๆไปอะครับผมก็ถือว่าเป็นการจบงานอีเวนต์ในตัวฝั่งของผมไปได้ด้วยดีอ้อแล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วอะผมเห็นนะเว้ยว่ามีคนที่ดูผ่านถ่ายทอดสดเนี่ยเยอะมากเลยเว้ยคือเป็นเป็นคนดูจากฝั่งผมเนี่ยเยอะมากเลยเว้ยแต่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงในแชทนั้นสักเท่าไหร่เพราะด้วยความที่เหมือนทีมงานแล้วก็ VTuber เนี่ยเขาจะโฟกัสกันที่คนดูหน้างานเป็นหลักมากกว่าครับผมอันนี้ก็ต้องขอโทษคนดูในส่วนที่ดูผ่านออนไลน์ด้วยนะครับผมที่ผมอาจจะไม่ได้คุยไม่ได้ทักทายอะไรมากครับคือมันหาจังหวะคุยไม่ได้จริงๆในส่วนที่จบงานก็จบเย้ จบแล้ว เหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆอ่ะก็คือจบก็โอเคเย้ดีใจถือว่าผ่านไปได้ดีๆนะครับผมแล้วพ่อก็โทรมาบอกว่าว่านมึงพูดแทรกทำไมในงานน่ะคือที่พ่อพูดผมพูดอย่างนั้นเนี่ยคือมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมจะต้องเหมือนพูดกับคนดูหรือพูดโปรโมทช่องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะคือตอนที่ถึงคิวผมเป๊ะๆเลยนะอยู่ดีๆเว้ยจอมอนิเตอร์ที่ผมจะต้องดูของฝั่งผมเพื่อดูในงานเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเนี่ยอยู่ดีๆมันค้างเว้ยแล้วผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะคือคือผมไม่ได้ยินฝั่งนั้นเลยเว้ยแล้วก็ไม่รู้เลยเว้ยว่าเออจังหวะไหนมันต้องเริ่มยังไงพิธีกรเนี่ยเขาพูดถึงไหนแล้วเว้ยจนจอมันกลับมาเขาก็แบบจ้องแบบพิธีกรจ้องแบบคุณว่านคะ อยู่ไหมคะ เออเออครับครับครับผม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 ก็ตกใจก็พูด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 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมขอโทษผมผมไม่ได้อยากเสียมารยาทนะเว้ยอันอันนี้แบบผมขอโทษจริงๆคือผมไม่เห็นจริงๆคือตอนนั้นมันไม่เห็นจริงๆว่าจังหวะมันเป็นอะไรยังไงจริงๆอ่ะมันก็เลยอาจจะแบบปั๊มปั๊มเปื่อยๆอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆเว้ย หลังจากจบงานเนี่ยไหนๆก็มีคนมาหาผมละผมก็เลยทักไปใน Discord ว่าอ่ามีใครที่ยังอยู่ในงานไหมเดี๋ยวเรามานัดเจอกันมาคุยกันดีไหมอะไรอย่างงี้ก็โอเคนัดมาเจอกันซึ่งตอนที่มานัดเจอกันเนี่ยก็มีมากันแค่สามคนคือคุณไม้แอดเฟมิแล้วก็คุณปายนะครับผมส่วนแอดมินเว็บ VTube Thai Info เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วผมไม่ได้มี contact ของเขาอะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่หายไปเว้ยก็คือ เอ็ม จี เอส ผมก็งง เอ็ม จี เอส หายไปไหนไม่มาถ่ายรูปด้วยกันหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมารู้ทีหลังว่าคุณ เอ็ม จี เอส เนี่ยเขาต้องรีบกลับเพราะว่าเขานั่งรถไฟชั้นสามจากภาคใต้เพื่อมาหาผมน้องคนนั้นอ่ะ เอ็ม จี เอส อ่ะมันอายุไม่กี่สิบปีมั้งสิบสาม สิบสี่มั้งอ่ะมันนั่งรถไฟมาเองจากภาคใต้อ่ะเพื่อขึ้นมาหาผมแค่ไม่กี่ชั่วโมงเว้ยผมแบบ คือผมจำได้เลยว่าคืนนั้นอ่ะผมแบบผมผมนั่งร้องไห้แบบเชี่ยแบบทำไมมึงถึงต้องทำขนาดนี้วะคือด้วยความที่ เอ็ม จี เอส อ่ะมันยังเด็กน้อยอ่ะแล้วมานั่งรถไฟมาเองอ่ะผมก็เป็นห่วงอ่ะคือตอนผมสิบสาม สิบสี่เนี่ยผมยังไปไหนมาไหนเองไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะก็เลยแบบเป็นห่วงที่เชี่ยเลยแบบเฮ้ยมึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะแบบไอ้นี่ผมสาบานจริงๆเลยเว้ยว่าผมร้องไห้จริงๆแบบทำไมน้องต้องทำเพื่อพี่ขนาดนี้อ่ะแต่แบบเชี่ยมันเป็นความทรงจำที่แบบ ประทับใจเหี้ยเป็น moment หนึ่งในการทำ VTuber แล้วผมประทับใจมากๆอ่ะที่ เอ็ม จี เอ็กซ์ เนี่ยมาหาผมอ่ะไม่ใช่แค่ เอ็ม จี เอ็กซ์ นะจริงๆอ่ะทุกๆคนที่มาเนี่ยคือเป็นคนที่คาดไม่ถึงทั้งนั้นและผมดีใจมากๆเลยเว้ยที่ได้เจอทุกคนอ่ะใช่อยู่ว่างานนี้เนี่ยมีคนมาหาผมแค่ห้าคนมันน้อยมากๆเลยเว้ยแต่มันเป็นห้าคนที่คุณภาพมากๆอ่ะและมันเป็นห้าคนที่มีความหมายกับผมมากๆอ่ะแล้วเอาจริงๆคือมันไม่ใช่แค่ห้าคนเว้ยจริงๆมันเป็นสิบเป็นร้อยคนด้วยซ้ำที่มาดูผมผ่าน live stream นะแม่ผมคุณโจพี่ดำหลายๆคนเนี่ยก็อยู่ใน live stream เลยเขาก็นั่งดูผมเล่นไปอะไรครับผมขอบคุณมากจริงเว้ยมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่มีความหมายในชีวิตผมมากๆผมจะจดจำไปตลอดผมรู้สึกซาบซึ้งจริงๆนะเว้ยถ้ามีโอกาสผมอยากจะตอบแทนคุณผู้ชม ด้วยการออกอีเวนต์คือที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะมาบอกว่าไม่กี่เดือนหลังจากนี้เนี่ยผมจะมีไปออกอีเวนต์เว้ยแต่ว่าผมไม่สามารถประกาศได้แบบชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวรอทางทีมงานของผู้จัดงานเนี่ยเขาประกาศอย่างเป็นทางการก่อนว่างานจะเป็นยังไงจัดที่ไหนมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวก็กดติดตามไว้ในช่องผมไว้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนึงว่างานอีเวนต์รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นงานอะไรและเราจะจัดวันไหนนะครับผมก็ติดตามกันได้เผื่อใครอยากมาเจอผมอีกรอบนึงนะนะก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับอ่า วีถอก Podcast ในวันนี้นะครับผม ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด คือจริงๆว่าจะเอาเพลงมาใส่แหละแต่เดี๋ยวมาโดนลิขสิทธิ์ครับผมก็เอาเอาเวอร์ชันทุเรศทุเรศไปฟังก่อนแล้วกันนะ